สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับพบกับผมอาร์มชัชวาลในข่าวไวไทยนิวครับวันนี้มีข่าวดีมาประชาสัมพันธ์แจ้งนะครับกรณีการแจกเงินครับอุดหนุนลูกจ้าง 3,000 บาทนานถึง 3 เดือนนะครับแนะนำให้รีบลงทะเบียนนะครับก่อนที่จะหมดสิทธิ์ครับเนี่ยครับจากกรณีการแจกเงินอุดหนุนลูกจ้าง 3,000 บาทนาน 3 เดือนด้วยกันนะครับผ่านทางเว็บไซต์ครับส่งเสริมการจ้างงาน sme.doe.go.th นะครับตามที่กระทรวงแรงงานเปิดให้นายจ้างสถานประกอบการภาคเอกชนนะครับที่อยู่ในระบบของประกันสังคมและมีลูกจ้างรวมทุกสาขาเนี่ยไม่เกิน200คนนะครับลงทะเบียนร่วมโครงการส่งเสริมและรักษาระดับการจ้างงานในธุรกิจ SME ตั้งแต่วันที่ 20 ตุลาคมเป็นต้นไปนะครับ นายสุชาติชมกลิ่นครับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานเปิดเผยว่ามีสถานประกอบการลงทะเบียนเข้าร่วมโครงการแล้วกว่า 64,554 รายนะครับหรือว่าร้อยละ 16 ช่วยกันรักษาระดับการจ้างงานลูกจ้างสัญชาติไทยกว่า 1,174,157 คนครับหรือว่าร้อยละ 29 นะครับหากเทียบจากเป้าหมายจำนวนสถานประกอบการกว่า 394,703 รายนะครับจำนวนลูกจ้างสัญชาติไทยกว่า 400,000 คนนะครับข้อมูลจากสำนักงานประกันสังคมนะครับวันที่ 16 ตุลาคมนะครับน่าสนใจครับว่านายจ้างจำนวนมากที่ยังไม่ลงทะเบียนร่วมโครงการนะครับล่าสุดจึงได้มีการมอบหมายทางกรมการจัดหางานประชาสัมพันธ์ให้นายจ้างเนี่ยสถานประกอบการในพื้นที่รับผิดชอบทราบถึงโครงการและขั้นตอนนะครับเพื่อเตรียมลงทะเบียนรับสิทธิ์แล้วนะครับทั้งนี้เนี่ยการรักษาระดับการจ้างงานในธุรกิจ SME นะครับเพื่อเสริมสภาพคล่องฟื้นฟูกิจการและสร้างความแข็งแรงในธุรกิจ SME ให้ดำเนินกิจการไปได้อย่างต่อเนื่องนะครับโดยเตรียมเงินอุดหนุนค่าจ้างผู้ประกันตนสัญชาติไทยจำนวนกว่านะครับ4 ล้านนะครับ329,418 คนนะครับเป็นเงินกว่านะครับ 3.6 หมื่นล้านนะครับแล้วก็เงินส่งเสริมการจ้างงานใหม่นะครับในเดือนที่ 2 และ 3 เนี่ยสูงสุดอีกจำนวนมากนะครับนี่ครับถึงนี่ครับ 216,647 รายนะครับเป็นเงินกว่านะครับ 1.2 พันล้านครับแล้วก็รวมงบประมาณที่จะช่วยเหลือธุรกิจ SME นะครับทั้งสิ้นกว่า 3.7 หมื่นล้านครับหากคุณสมบัติครบตามที่กำหนดครับและปฏิบัติตามเงื่อนไขโครงการนะครับจะได้รับเงินอุดหนุนฟรีในทันทีครับสำนักงานจัดหางานกรุงเทพมหานครและสำนักงานจัดหางานจังหวัดทั่วประเทศครับจะแจ้งข้อมูลโครงการและวิธีการรับสิทธิ์แก่นายจ้างในพื้นที่รับผิดชอบทางโทรศัพท์นะครับเพื่อให้นายจ้างเนี่ยสถานประกอบการในไม่พลาดที่จะรับสิทธิ์ ขั้นตอนต่างๆครับนายจ้างได้รับการอนุมัติร่วมโครงการรัฐบาลเนี่ยจะจ่ายเงินอุดหนุนให้นะครับ นายจ้างรักษาการจ้างงานในอัตรา 3,000 บาทต่อลูกจ้างสัญชาติไทย 1 คนต่อเดือนนะครับเป็นระยะเวลา 3 เดือนในเดือนพฤศจิกายน 2564 ถึงมกราคม 2565 นะครับแก่ผู้เข้าร่วมโครงการที่เป็นนายจ้างภาคเอกชนที่อยู่ในระบบประกันสังคมนะครับ ฐานข้อมูลประกันสังคมม.33 สถานะ Active ที่มีลูกจ้างรวมทุกสาขาไม่เกิน 200 คนนะครับณวันที่ 16 ตุลาคม 2564 นายจ้างจะต้องรักษาระดับการจ้างงานไม่ต่ำกว่าร้อยละ 96 ในระหว่างเข้าร่วมโครงการ หากไม่สามารถรักษาระดับการจ้างงานให้ไม่ต่ำกว่าร้อยละ 95 จะไม่ได้รับเงินอุดหนุนในเดือนนั้นนะครับนายจ้างมีการจ้างงานเพิ่มขึ้นจากยอดการจ้างงานณวันที่ 16 พฤศจิกายน 2564 จะได้รับเงินอุดหนุนเพิ่มตามจำนวนการจ้างงานจริงไม่เกินร้อยละ 5 นะครับนายจ้างจะต้องจ่ายค่าจ้างไม่ต่ำกว่าอัตราค่าจ้างขั้นต่ำของแต่ละจังหวัดตามประกาศคณะกรรมการค่าจ้างนะครับ สำหรับนายจ้างสถานประกอบการที่ต้องการเข้าร่วมโครงการสามารถลงทะเบียนผ่านระบบออนไลน์ได้ที่เว็บไซต์นะครับส่งเสริมการจ้างงาน sme.doe.go.th ตั้งแต่วันที่ 20 ตุลาคมถึง 20 พฤศจิกายน 2564 นะครับ สำนักงานจัดหางานกรุงเทพและสำนักงานจัดหางานทั่วประเทศจะแจ้งข้อมูลโครงการและวิธีการรับสิทธิ์แก่นายจ้างในพื้นที่ที่รับผิดชอบเนี่ยทางโทรศัพท์มือถือเพื่อให้นายจ้างสถานประกอบการเนี่ยไม่พลาดในการรับสิทธิ์นะครับเอกสารที่ต้องเตรียมมีดังนี้ครับสำเนาสมุดบัญชีธนาคารครับกรณีที่มอบอำนาจแบบหนังสือมอบแนบหนังสือมอบอำนาจมาด้วยครับสำเนาบัตรประชาชน ผู้รับมอบอำนาจนะครับแล้วก็ผู้มอบอำนาจนะครับเจ้าหน้าที่จะแจ้งผลการอนุมัติเข้าร่วมโครงการที่เว็บไซต์ดังกล่าวเนี่ยภายใน 5 วันทำการครับนับจากวันที่ลงทะเบียนกรณีที่ไม่สะดวกลงทะเบียนผ่านระบบด้วยตนเองสามารถติดต่อได้ที่สำนักงานหางานจังหวัดทุกจังหวัดนะครับสำนักงานจัดหางานกรุงเทพมหานครพื้นที่ 1-10 เพื่อให้เจ้าหน้าที่เนี่ยดำเนินการให้นะครับหรือว่าสอบถามข้อมูลสายด่วนของกระทรวงแรงงานนะครับโทร 1506 กด 2 ครับกรมการจัดหางานสายด่วนกรมการจัดหางานโทร 1694 ครับนี่เป็นข่าวดีนะครับให้รีบลงทะเบียนก่อนที่จะหมดสิทธิ์นะครับ เจ้าของสถานประกอบการต่างๆที่มีลูกจ้างนะครับรับเงินแจกเงินอุดหนุนลูกจ้าง 3,000 บาทถึง 3 เดือนครับถ้าเข้าเกณฑ์ครับข่าวไวทีนิวครับคุณจะไม่พลาดทุกกระแสร้อนของสังคมครับ